เปิดจอรอชมเรื่องมันทุกครา รอบรู้คนกีฬานี่แหละของข้า เรื่องราวกีฬา คนจริงเสียงจริง ทั้งบอลวิ่งว่ายน้ำมาครบทุกสิ่ง รอบรู้คนกีฬาสนุกได้ทุกวันมาถึงมารวมกันแข็งแรงสุขสันต์ ใจมันเต้น เมื่อได้เคลื่อนไหว สุขภาพดีแน่ถ้ากีฬาอยู่ในใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็มาลอง กีฬาสร้างพลัง ใจมันไม่มองคนเล็กคนใหญ่ก็เล่นเป็นนั้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการรอบรู้คนกีฬา กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ เรานำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นฟุตบอล นำมาพูดคุยสนทนาพาคุย แลกเปลี่ยนสร้างองค์ความรู้ร่วมกัน นะก็ คลิปนี้คลิปต่อไปนี้ จะเป็นคลิปที่6นะก็เราเสนอมาหลายคลิปแล้วฮะประมาณ5คลิปแล้ว ผมก็คิดว่าคงจะ เกิดประโยชน์สำหรับคนที่เป็นโค้ชสมัครเล่น หรือเป็น นักฟุตบอลสมัครเล่น ได้จดบันทึกเอาไปเรียนรู้ เอาไปฝึกเอาไปลองปฏิบัติจริงกับ ทีมในหมู่บ้านเรา หรือทีม ประชาชนของเรา นะผมก็มีเรื่องราวดีๆจากโค้ช นะจากโค้ชที่มีความรู้ความสามารถ นะเกี่ยวกับเรื่องของการทำทีมฟุตบอลมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวิน อาจารย์อาจหารทรงงามทรัพย์ อาจารย์เชิดศักดิ์ชัยบุตร อาจารย์ไพบูลย์เลิศวิมลรัตน์ และอาจารย์ขุมเพชร โชเต็ก นะก็จะนำความรู้ นะหลายๆอย่างหลายๆด้านเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาฟุตบอล มาพูดคุยกันนะครับ และวันนี้แน่นอน นะสำหรับผู้ที่ นะชอบเล่นฟุตบอล หวังผลชนะอย่างเดียว ต้องยึดตัวนี้ไว้ฮะนั่นคือเรื่องของ การจบสกอร์ นะการจบสกอร์หรือการทำประตูนี่แหละ สำคัญนะครับ ทีนี้จะทำอย่างไรจะเรียนรู้อย่างไร เรามาติดตามพร้อมๆกันนะครับ นะเดี๋ยวผมมีเรื่องแรกนะครับนะก็วันนี้ นะเรื่องของการ เปิดเกมรุกจากแดนหลัง นะการเปิดเกมรุกจากแดนหลัง แล้วก็เกมรุกริมเส้น นะแล้วก็เปลี่ยนจังหวะเร็ว นะครับเปลี่ยนจังหวะเร็วแล้วก็เกมรุก แบบเคลื่อนที่ รวมไปถึง เรื่องของการเพรสซิ่งสูง เพื่อเกมรุก นะครับนะเพื่อเกมรุกนะครับ นะนี่คือหัวข้อที่เราจะมาสนทนา พาคุยกันสำหรับโค้ชมือใหม่ และฟุตบอล มือใหม่ด้วยนะครับ นะที่ผมจะพูดถึงเรื่องแรกนะครับนะเรื่องของ นะครับนะเรื่องของ เปิดเกมรุกจากแดนหลัง นะเปิดเกมรุกจากแดนหลังเนี่ย เขาก็ต้องมีคุณสมบัติในการเล่นที่ดี นะครับมีคุณสมบัติในการเล่นที่ดีเรื่องของ การครองบอล นะการครองบอลต้องมีความแม่นยำต้องมีความ ชัวร์ ผิดพลาดให้น้อยนะครับ แล้วก็คุมจังหวะในการเล่น นะลดการ เสียบอลง่าย พยายามเสียบอลให้น้อยที่สุด นะถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็น ทีมที่เขาเรียกว่ามีเทคนิค แล้วก็เป็นทีมที่มีระบบการเล่นที่ดี นะครับ ฉะนั้นเปิดเกมรุกจากแดนกลางเนี่ยจะเริ่มต้นจากไหน ก็เริ่มต้นจากผู้รักษาประตู เป็นคน เปิดบอล จ่ายบอลว่าจะรุกด้านซ้ายจะรุกด้านขวาจะรุก ตรงกลางหรือจะเปิดยาวรุกแดนหน้าเลย ก็อยู่ที่ผู้รักษาประตูเหมือนกัน และต้องมีองค์ประกอบในทีมด้วย ก็คือจากแผงหลัง 3-4 คน นะหรืออาจจะเป็น ปีกซ้ายปีกขวาตรงกลาง เพื่อที่จะช่วยกันขับเคลื่อน ในการเปิดเกมรุกเริ่มต้นจากแดนหลังไง ขึ้นไปไงนะครับ นะแล้วก็ ใช้การต่อบอลที่สั้น นะ การที่จะเปิดเกมรุกนี้ต้องต่อบอลที่สั้น1 2 1 2ตามช่อง1 2ตามช่องทะลุทะลวงไป เพื่อที่จะดึงคู่แข่ง ให้สูงขึ้น ก็คือว่าการเคาะบอลกันเนี่ยคือเราเคาะหาจังหวะ ให้เขาดึงตัวเขา ออกมานะครับนะพอดึงตัวเขาออกมาเขามาสัมผัสมันไม่ได้เราก็เปลี่ยนแกนให้เพื่อนเจาะอีกด้านหนึ่งขึ้นเป็นเกมรุกได้เหมือนกัน เห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับ นะแล้วเมื่อแข่งขันเขาเรียกว่า เขาจะตั้งลายเขาใช่ไหม ลายเขาแตกเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะแทงทะลุ ช่องได้ทันทีเหมือนกัน ทีมทุกทีมเนี่ยเขาต้องมีตั้งลายของเขาแผงหลังของเขาแผงกลางของเขา จากนั้นเราก็ต้องทำลายแรงลายให้เขาแตก เมื่อเขาแตกปุ๊บเรามีช่องเราก็เจาะเราทะลุทะลวงได้ทันที ขึ้นเกมรุกได้ทันทีเหมือนกัน นะนี่คือเป็นการเปิดเกมรุกจากแดนหลัง นะแล้วก็ทีนี้มาดูฮะเปิดเกมรุกริมเส้น โอ้โหอันนี้มัน น้อยรายนะครับนะที่เขาจะ ใช้ริมเส้นเนี่ยในการทำประตู แต่ปัจจุบันนี้มีฮะนะครับ ริมเส้นที่มีความคล่องตัว นะแล้วก็มีเรียกว่าการกระชากบอลได้ดี การพาบอลไปได้ดี นะแล้วก็ การลุกริมเส้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ว่า เขาจะลากบอลนะครับไปถึงเสาธงไปถึงมุมธง แล้วค่อยเปิดบอลเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเล่นอย่างนี้กันแล้ว แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะจะเป็นสูตรเหมือนกัน ลากไปถึงเส้นหลังมุมธงเปิด ตัด90เข้ามาเล่น แต่สมัยนี้ก็ยังมีบางครั้งบางลูกนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะให้ปีกเนี่ยดึงไปถึงนู่นเลย เสาสอง แล้วตัด90เข้ามาที่จุดโทษ เท่านั้นแหละนะครับ นะก็คือว่าพยายามใช้ปีกเนี่ย นะครับพยายามให้ดึงแบ็คเขาขยายไปให้ชิดขอบเส้นเลย จะได้มีพื้นที่เล่นให้มันกว้างขึ้นนะครับให้กว้างขึ้น นะแล้วก็ หน้าที่ของฟูลแบ็กเนี่ย นะครับที่ฟูลแบ็กเนี่ยนะครับนะก็ต้องมีการเติมเกม ต้องรู้จักเติมเกมให้เป็น ไปเล่นแทนปีกได้ คือสลับหมุนตัวกัน ถูกไหม ถ้าฟูลแบ็กขึ้นปุ๊บเนี่ยปีก อาจจะรู้หน้าที่ลงมาแทนแบ็กไว้ก่อน เป็นการเติมไม่ให้พื้นที่มันว่าง เห็นไหม แบ็กก็สามารถขึ้นไปเล่นทะลุทะลวงได้ ทีนี้มันกลายเป็นฟุตบอลสมัยใหม่เขาเล่นกันอย่างนี้มานานแล้ว นะครับเล่นมานานแล้วนะครับต้องมีฟูลแบ็กด้วย แล้วก็เปิดบอลให้เข้ากรอบเขตโทษ นะครับเปิดบอลให้เข้าขอบเขตโทษ ก็คือเขตยิงประตูอ่ะหรือเปิด90เราไปถึงเส้นหลังปุ๊บ ไม่ต้องถึงมุมธงฮะไปถึงเส้นหลังปุ๊บเราตัด90ได้ มาที่หน้าจุดโทษ ถ้ามาที่หน้าจุดโทษเนี่ยเป็นจังหวะที่เพื่อน เข้าทำประตูได้โดยการยิงเลียด นะยิงเลียดหรืออาจจะใช้ศีรษะโขกเข้า สามเหลี่ยมหรือเข้าหน้าต่างได้เหมือนกัน เห็นไหมฉะนั้นเรื่องของการลุก ริมเส้นเนี่ยมันต้องใช้เทคนิค ต้องใช้ความเร็วใช้ความจัดจ้านของคนที่เล่นปีกเนี่ย ต้องมีความแข็งแกร่ง นะครับไม่พอไม่แตกต่างอะไรจากแบ็คนะ ไม่แตกต่างกัน นะครับแล้วก็พูดง่ายว่า เราต้องสร้างโอกาสยิงง่าย นะให้มันดูแล้วว่าโอ้ยิงง่ายดูแล้วมัน สนุกเร้าใจดีเหลือเกินยิงไปชนคานชนเสายิงเข้าประตู นะเนี่ยมันก็ถือว่าทีมที่ มีปีกเร็วนี่นะครับฟูลแบ็ก ฟิตเนี่ยถือว่าได้เปรียบนะ ปีกเนี่ยจัดจ้าน นะแล้วก็แบ็กนี่แข็งแกร่งมาก อย่างสุ ชินสุรักเนี่ยเห็นไหม เขาสามารถที่จะเปิดเกมรุกได้ และเป็นแบ็กที่แข็งแกร่งนะครับ อีกประเด็นหนึ่ง เปลี่ยนจังหวะเร็วเห็นไหม การเล่นในสนามเนี่ยนะครับเราต้องมีการเตรียมพร้อมตลอด ไม่เงาะเงาะเงาะงะเงินเงิน ใช่ไหมบทที่ว่าบอลลุกด้านขวา เราสามารถจะเปลี่ยนแกนไป เปิดบอลให้แม่นให้ไปด้านซ้ายได้ ด้านซ้ายว่างถูกไหมเราดึงเข้ามาด้านขวาหมด เราก็สามารถจะเปลี่ยนแกนบอลไปด้านซ้ายได้ นะนั่นก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับนะเรื่องของการเปลี่ยนจังหวะต้องเร็ว นะเปลี่ยนให้เร็วนะครับนะแล้วก็ คู่แข่งขันเนี่ย คือถ้าเราเปลี่ยนแกนเร็วเนี่ย เขารับเราไม่ทันนะรับเราไม่ทัน นะครับแล้วก็ต้องแย่งบอล เก่งด้วยนะครับประเภทนี้ต้องแย่งบอลเก่ง แล้วก็โจมตีทันทีเลยในช่วง 3-5 นาทีเนี่ยนะครับต้อง เรียกว่าหวังผลเหมือนกัน นี่คือเรื่องของการเปลี่ยนจังหวะนะครับนะให้มันเร็วนะครับ นะแล้วก็ ใช้บอลทะลุช่องหรือวางยาวด้านข้างเห็นไหม นะจ่ายบอลตามช่อง หรือจะเปลี่ยนแกนยาวไปด้านข้าง อีกมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งแต่ต้องแม่นยำ นะต้องแม่นยำนะครับ นะแล้วก็เน้นนะครับ 2-3 จังหวะ แล้วก็จบสกอร์ ในขณะที่เราเปิดเกมรุกมาดินแดนเขาแล้วเนี่ยนะครับ ทำติดชิ่งกันถ้ามีจังหวะปุ๊บเนี่ย 2-3 ครั้งปุ๊บ นะยิงระยะ10 หลา15 หลา20 หลา นะครับก็สามารถที่จะทำประตูได้ คือยังไงก็ได้ต้องจบสกอร์ให้เร็ว นะครับยิง2ครั้งไม่เข้ายิง3ครั้งไม่เข้าเข้าครั้งที่4ก็ถือว่าได้ประตูได้สกอร์เหมือนกัน ใช่ไหมนะครับนะก็ถือว่า เราต้อง ทำให้คู่แข่งเนี่ยตั้งรับไม่ทันด้วย อีกประการหนึ่งนะเรื่องของเกมรุกแบบเคลื่อนที่ โอ้อย่างนี้ต้องฟิตเปรี๊ยะวิ่งอยู่ตลอดเวลา คำว่าเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทำให้คู่แข่งขันเนี่ย เขามาร์กตัวลำบาก แล้วเขาเกิดการสับสนในทีมขึ้นมา นะครับ แต่ดีกว่าที่เราจะยืนเฉยๆศูนย์หน้ายืนเฉยๆรอยิงอย่างเดียว เขาไม่เล่นกันแล้วฮะเขาไม่เล่นกันแล้ว แต่ถ้าไปเจอกองหลังที่เขาฉลาดแล้วโหดเนี่ย ถูกเตะเดี้ยงเตะตายเลย ถ้าศูนย์หน้ายืนรอรับบอลอย่างเดียวนะโอกาสที่จะทำประตูเนี่ยมันยาก แต่ถ้าเขาเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเขาได้บอลเนี่ยแล้วหันหน้าเข้าหาประตูเนี่ยโอกาสที่เขายิงประตูนะ ได้สูงมากนะครับ นะฉะนั้นไอ้คนที่เคลื่อนไหวบ่อยๆเนี่ยไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะป้องกันเนี่ยมันก็ป้องกันยาก และทำให้เขาเกิดความสับสนด้วย เห็นไหมเกิดความสับสนด้วยนะครับ ฉะนั้นเกมรุกแบบเคลื่อนที่ก็คือ นะตัวรุกเนี่ยก็ต้องสลับตำแหน่งกันตลอดเวลา ที่จะเปิดเกมรุกเนี่ยต้องคุยกันให้ดี ต้องวางหมากกันให้ดีนะครับซ้อมกันให้ดี เรื่องของการเคลื่อนที่แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ นะกองหน้าถอยต่ำ ปีกตัดเข้าใน อันนี้ก็เป็นสูตรการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะก็อาจจะเอากองหน้าเนี่ยเป็นตัวหลอก ใช่ไหมถอยต่ำมา แล้วปีกเนี่ยนะครับนะ ดันเข้าในเป็นช่วยแทน ช่วยกองหน้าแทนเขาเรียกว่าตัดหลัง นะก็แล้วแต่ว่าโค้ชคนไหนเขาจะวางสูตรอย่างไรเขาจะคุมกันอย่างไร นะครับ แต่แล้วก็ มิดฟิลด์ก็คือกองกลาง นะมิดฟิลด์กองกลางนี่ ก็พูดง่ายว่าสามารถขึ้นสอด ไปยิงประตูได้ นะเราสังเกตได้นะกองกลางสมัยใหม่อย่างเนี้ยยิงประตูได้คมได้ฉมังเหมือนกันนะ ระยะ15หลา20หลาหรือ10หลา เขาสามารถทำประตูแทนศูนย์หน้าได้เหมือนกัน กองกลางอย่างนี้อาจจะมี2ตัว3ตัว แล้วแต่โค้ชจะวางแล้วแต่สูตรที่จะเล่นว่าจะเอาใช้กองกลาง4ตัวใช้กองกลาง3ตัวหรือ2ตัว ก็แล้วแต่นะครับแต่มิดฟิลด์เนี่ยนะครับนะก็สามารถที่จะสอด ขึ้นไปทำประตูได้ นะขึ้นไปทำประตูนะครับ นะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับนะมันก็ต้อง พูดง่ายว่า นะมันอยู่ที่การฝึกซ้อมมันอยู่ที่แผนของ การ ก็เรียกว่าการสอนของโค้ชเขาแหละว่าเขาใช้แผนไหนนะครับ มาประเด็นสุดท้ายประเด็นนี้ ทุกทีมต้องขยัน ทุกทีมต้องมี เรื่องของการทำ pressing ไม่ใช่ pressing ธรรมดา pressing สูงเพื่ออะไร เพื่อเกมรุก ถูกไหม ขณะที่เรารับอยู่เนี่ยนะครับนะหรือเขาลุกมาปุ๊บเนี่ยเราต้อง pressing เขา เมื่อเรา pressing ได้ปุ๊บเนี่ยเราแย่งบอลได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดเกมรุกทันที คือ pressing สูงไว้ก่อนเล่นบอลได้เร็วกว่า แน่นอนกว่า ไม่ต้องไปรอตั้งเป้ารอต่ำอย่างเดียว ก็บอกแล้วว่าเรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่โค้ชนะมันอยู่ที่การฝึก การสร้างความเข้าใจนะครับนะ จะฝึกอย่างไร นะก็ถือว่าเป็นเกมรุกที่ ดุดันนะดุดัน นะแล้วก็สร้างความกดดันด้วย ทั้ง pressing แล้วก็เปิดเกมรุกด้วย นะครับอันนี้มันก็ทีมไหนที่ ฟิตขยัน มีวินัยเนี่ยนะครับนะจะเล่นเรื่องของการ pressing ได้ดี ฉะนั้นการ pressing เนี่ยมันมี pressing อ่อนแอ หรือ pressing แข็งแรง pressing แข็งแรงนี่นะครับประกบตายตัวเลย หายใจรดต้นคอกันเลย อย่างนั้นเลยหรือบางคน pressing ห่างๆ pressing ห่างๆเนี่ยเขามีจังหวะเล่น 1-2 ได้ ถูกไหม จะมันต้องเข้าชิดเลย บอลถึงเราถึงบอลถึงเราถึง เขาก็เล่นลำบากนะครับ นี่คือเป็นปัจจัยหัวใจหลัก นะเรื่องของ การเปิดเกมรุก นะที่มีประสิทธิภาพ นะที่มีประสิทธิภาพนะครับ นะฉะนั้นนักฟุตบอล สมัยใหม่เนี่ยนะครับนะก็จะมีความหลากหลาย นะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีเกมรับก็ได้ รับอย่างไรรับให้มีประสิทธิภาพ แต่ ใน ตอนที่6เนี่ย เราพูดถึงเรื่องของการเปิดเกมรุก อย่างมีประสิทธิภาพ นะเราก็ถือว่าข้อมูลนี้ นะโค้ชมือใหม่ นักฟุตบอลมือใหม่สามารถจดบันทึก นะแล้วก็นำไป apply หรือนำไปฝึกปฏิบัติในภาคปฏิบัติได้ นะครับมันก็มีประโยชน์นั่นแหละนะสำหรับคนที่ นะเล่นฟุตบอล น่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าได้ทั้งนั้น ขอให้เรารู้จักคำว่าฝึกฝึกฝึก และนี่คือรอบรู้คนกีฬา ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม โอกาสต่อไปถ้ามีข้อมูลดีๆเราก็นำเสนอกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
เปิดจอรอชมเรื่องมันทุกครารอบรู้คนกีฬานี่แหละของข้าเรื่องราวกีฬาคนจริงเสียงจริงทั้งบอลวิ่งว่ายน้ำมาครบทุกสิ่ง รอรู้คนกีฬาสนุกได้ทุกวันมาเถอะมาร่วมกันแข็งแรงสุขสันต์ใจมันเต้นตึงตักเมื่อได้เคลื่อนไหวสุขภาพดีแน่ถ้ากีฬาอยู่ในใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็มาลอง กีฬาสร้างพลังใจมันไม่มอง คนเล็กคนใหญ่ก็เล่นได้ทั้งนั้นมาเสริมสุขภาพเติมฝันให้มัน รอรู้คนกีฬาสนุกได้ทุกวันมาเถอะมาร่วมกันแข็งแรงสุขสันต์ใจมันเต้นตึกตักเมื่อได้เคลื่อนไหว สุขภาพดีแน่ถ้ากีฬาอยู่ในใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็มาลอง กีฬาสร้างพลังใจมันไม่มอง คนเล็กคนใหญ่ก็เล่นได้ทั้งนั้นมาเสริมสุขภาพเติมฝันให้มาสัน รอคุณจะเป็นใครก็มา กีฬาสร้างพลัง ใจมันไม่มอง คนเล็กคนใหญ่ ก็เล่นได้ทั้งเมื่อได้เคลื่อนไหว รอบรู้คนกีฬาสนุกได้ทุกวันมาจะมาร่วมกันสุขสันต์ใจมันเป็นตึกตักเมื่อได้เคลื่อนไหว สุขภาพดีแน่ถ้ากีฬาอยู่ในใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็มาลอง กีฬาสร้างพลังใจมันไม่มอง คนเล็กคนใหญ่ก็เล่นได้ทั้งนั้นมาเสริมสุขภาพเติมฝันให้มันสั่น รอบรู้คนกีฬา ดูจะเป็นยูโด ฟิตไปกับเราไม่ต้องรอใครโชว์ กีฬาคือครูสอนสู้ไม่ถอยใจเราเต็มร้อยไปต่อไม่คอยรอบรู้คนกีฬามิตรภาพงามงด ดูแล้วไม่หมดใจอยากจะเริ่มกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ใจเลย สุขภาพดีเอ่ยกีฬาเอ่ย ติดตามรอบรู้คนกีฬาได้ทุกสัปดาห์เพราะกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ